มาติดตามเรื่องนี้กันหน่อยนะคะคุณผู้ชมพูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจค่ะที่ยังคงโตต่ำมากๆนะคะซึ่งก็ทำให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยออกมาบอกเลยว่าหนักใจมากๆเพราะว่ายังมองว่าเรื่องนี้เป็นวิกฤตที่ต้องแก้ไขนอกจากนี้ยังมีประเด็นค่าแรงที่ขึ้นน้อยนิดค่ะ นายเศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้สัมภาษณ์ถึงคำนิยามของเศรษฐกิจในปี 2567 ว่าหนักใจ2คำสั้นๆส่วนตัวเนี่ยนายกคิดว่าเศรษฐกิจในช่วงนี้เป็นช่วงวิกฤตและเรื่องค่าแรงที่ยังต่ำอยู่แล้วก็ยังมีอีกหลายๆเรื่องเต็มไปหมดยกเว้นเรื่องการเมือง ในส่วนประเด็นการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำที่หลายฝ่ายเป็นห่วงว่าจะมีการกระทบต่อการลงทุนนายกกล่าวว่าห่วงใยตลอดแต่ไม่ได้ห่วงใยว่าจะมีผลกระทบต่อการลงทุนซึ่งรัฐบาลจะพยายามเดินหน้าแก้ไขปัญหาทั้งเรื่องของการเจราจาการค้าระหว่างประเทศรวมถึงดึงต่างชาติเข้ามาลงทุนเพิ่มเติม
เรื่องเศรษฐกิจนะครับก็เป็นเรื่องเศรษฐกิจเป็นหลักนะครับก็อย่างที่ทราบดีอยู่ผมคิดว่าเศรษฐกิจตอนนี้อยู่ช่วงวิกฤต ผมก็ทราบอยู่แล้วนะครับเรื่องค่าแรงที่ยังต่ำอยู่ นะครับหลายๆเรื่อง ผมว่าการเมืองเรามีเสถียรภาพพอสมควรนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้บรรยากาศการเมืองก็ ผมเชื่อว่าก็พูดคุยกันด้วย โอภาประสัยนะครับก็พูดกันด้วยเหตุด้วยผล
ขณะที่วันนี้นายกรัฐมนตรีนะคะยังได้พูดถึงเรื่องของการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวในประเทศด้วยนางสาวสุดาวัลย์ หวังศุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากล่าวว่านายกรัฐมนตรีตั้งเป้าให้การท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นในเมืองรองอย่างเช่นพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูกาญจนบุรีผ่านการจัดกิจกรรมแสงสีเสียงเพื่อให้นักท่องเที่ยวพักค้างในเมืองรองและแหล่งท่องเที่ยวโดยรอบพร้อมกับเตรียมเสนอของงบประมาณ600ล้านบาทให้ไทยเป็นไฮซีซั่นตลอดปีขณะที่การเพิ่มรายได้ต่อหัวนักท่องเที่ยวต่างชาติปีหน้าตั้งเป้าหากมีการโปรโมทเพิ่มขึ้นตัวเลขก็น่าจะเพิ่มขึ้นตามจากปีนี้เฉลี่ยก็คืออยู่ที่ 43,000 บาทต่อคนต่อทริปส่วนที่นักท่องเที่ยวจีนลดลงเนี่ยอาจจะพิจารณาขยายเวลาในการพำนักในการท่องเที่ยว ของนักท่องเที่ยวชาติอื่นๆเพิ่มเติมนะคะโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวแถบยุโรปเพิ่มเติมด้วยค่ะ